จะว่าไปแล้วฉันก็ไม่เคยเห็นแกจะเล่นลมเท่าไหร่เลยอะซินดี้
ก็นี่ไงคะเดี๋ยวคลิปนี้เล่นให้ดู
เอาดีแกจะเล่นอีเบนโรมเหรอเอาดี
ไม่ใช่ตานี้ ตานี้จะเล่นเบน carry โว้ยสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซินดี้999อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้ขอเปิดตัวด้วยน้องเบนอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากติดใจ damage ของน้องค่ะ และยายฮานาปินี่มันเหลิมเติมไงนี่ไงเอาไปเลย
คิดว่าอยู่ในป้อมแล้วจะรอดนะ
มานี่อลิซาเบธเดี๋ยวฉันจะพามาให้ดูอะไรตลกตลกตรงนี้ นี่นี่นี่มันมาแล้วนี่ไงวะ เบนเวทเนี่ยมันแรงสมคำล่ำลือจริง
นี่ขนาดต้นเกมนั้นเนี่ย
ๆแล้วดูนั่นนะยายฮานาปินั่นน่ะอย่าคิดว่าแกจะรอดจากเงื้อมือของฉันไปได้ละ <laughs> โดนปลาบูไฟของฉันกัดกีไปซิแต่ดูเหมือนว่าพวกเพื่อนมันเนี่ยจะรักกันมากไงก็เลยลงมาปิดฉันกันหมดเลย
ชิบหายแล้วกลายเป็นปลาหมึกแช่แข็ง
แต่ว่าไม่เป็นไรเอาใหม่ตัวมือหน่อยเพราะว่าเราไล่เป่าแบบสบายใจ
นั่นไงซินดี้ยายสองสาวมดโฟนั่นยืนเต้นเด็กมีปัญหาอยู่ในป้อมแบบนั้น
ไหนไหนไหนขอดูใกล้ๆหน่อยสิ
เฮ้ยเอาดีคือมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ก็บอกแล้วว่าตัวมันน่าเกลียดน่ากลัว3ตัว5บาทเกิน
โห อันนั้นอมอะไรไปบ้วนแล้วนะกรดเหรอคะแม่แรงโคตร
น้ำ เอาสิดอกเดียวล้ม อันนี้แข่งไปก็เท่านั้นนะจ๊ะครีครี
เฮ้ยเอาจริงดิ11 นาทีจะจบบ้านเขาแล้วอะ
ใช่แล้วล่ะแล้วก็อย่าเหม่อแบบนี้ด้วยนะระวังจะหงายท้องไม่รู้ตัว
โอ๊ฟตัวนั้นชื่อว่าโฟเวียตนี่อดีตลูกรักแกจำได้มา
จำไม่ค่อยจะได้อ่ะขอดูชัดๆหน่อยสิอุ๊ปส์แต่เหมือนว่าฉันจะโดนแช่แข็งแล้วว่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะแบ่งให้ฝั่งตรงข้ามมันเล่นบ้างเด้
ทุกที่ที่ฉันข้ามผ่านเนี่ยมันจะต้องมีคนตายแล้วเว้ย
เฮ้ยเกมนี้ไม่เห็นจะมีอะไรให้ดูเลย
เฮ้ยก็เปิดแบบออเดอร์ไปก่อนค่ะน้ำจิ้ม
ตอนคลิป spoil บอกว่าซินดี้จะไปเล่นลมใช่ไหมบอกเลยว่าเล่นลมเท่ากับ
แกจะบอกว่าเล่นโรมเท่ากับแพ้อย่างนั้นเหรอ
ถ้าพูดกันตามสถิตินะถูกเพง
ก็ให้คนดูได้ดูอะไรใหม่ๆเจอเลยตาหน้าเย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ
เจอ
victory ไปแบบเกมไว ก็ยังคงวนเวียนกับ60ดาวนี่แหละค่ะแล้วอีกกี่วันมัน re-rank กันนะคะทุกคน
จะมีโอกาสเห็นซินดี้ตะลุย100 ดาวหรือไม่
ก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าเพื่อนๆมาคอยรับดูรับชมคลิปกันอยู่แบบนี้
จะได้มีกำลังใจเล่นเกมต่อไป
แต่ว่าขอขายของก่อนแป๊บนึง Richman Shop No 1เรื่องการเติมเกมร้านค้าชั้นนำที่รับเติมเกมมากมาย
ร้าน
ไม่ว่าจะเป็นเกม Mobilelegends Bangbang ทั้งถูกและคุ้มให้บริการตลอด
ทั้ง
24 ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรี1แถม 1 และยังได้สะสมส่วนลดสูงสุด 25% และยังมีช่องทางการเติมที่หลากหลาย ใหม่ช่องทางการเติมผ่าน s p Later ที่นี่ที่เดียว ต้องร้าน Richman Shop เท่านั้น
เฮ้ยแล้วพ่อหนุ่มอาบังคนนี้เขาชื่อว่าคาริส
ใช่ค่ะมันเป็นการเล่นคาริครั้งแรกในชีวิต อ่ะไปลุยกันเลยค่ะ
ช่วงนี้ทุกคนอาจจะได้ยินคำว่าครั้งแรกในชีวิตบ่อยนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าซินดี้เนี่ยมันเพิ่งเล่นไงแล้วก็แบบว่าไม่ได้เล่นหลายตัว
จริงค่ะเกม Mobile Legends เนี่ยมีฮีโร่เยอะแยะมากมายเลยฉันว่าฉันเคยเล่นน่าจะไม่เกิน30ตัวละมั้ง
ยังมีฮีโร่อีกเป็นล้านตัวเลยที่ต้องฝึกกาใช่ไหม
ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆน่ะอยู่ดูเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
แล้วทำไมวันนี้อ่ะอยู่ดีๆก็มาเล่นตัวนี้อ่ะ Khaleed เนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันช่วงนี้สเปคเป็นอบังมั้งแล้วตอนนี้คือฉันจะตีนผีแล้วไงฉันจะเพ่นแล้ว <laughs> ตามไม่ทันละเซ่
คือพวกพี่รถแรงอ่ะน้องจะมาจูบพี่อ่ะยังเร็วอีก100 ปี
<laughs> หมดไฟกันแล้วอ่ะดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่ามันจะล้อมซินดี้โอ้ my god มันเอาจริงมันเอาจริงโอ้โหถ้าจะมากันขนาดนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกีกัน โชว์ฉลามว่าวไปหนึ่งทีเฮ้ยแต่ว่าหันมาการันตี
ก็เจออาบังธงเกาหลีไปดิ
แต่เอาดีตัวนี้แอบเล่นสนุกอยู่นะตัวมันเติมไฟไวแถมยืนนานด้วยล่ะเนี่ยฉันก็ปั่นไปใช่ปะอ่ะปั่นปั่นปั่นแล้วจะหันไปซัดอีกหนึ่งทีนี่แน่เอ๊ะเดี๋ยวนะใครปิดไฟแม่วิ่งก่อนเร็วแต่ดูเหมือนว่าเลนล่างเนี่ยเขาจะเจอสงครามวิปโยคกันอย่างหนัก
หน่อยแน่ทีมตรงข้ามมันจะหล่มต้มเกินไปแล้วนะ
จริงค่ะอลิซาเบธเราต้องจัดการฟาดฟาดฟาด
อ้าวแล้วซินดี้แกเป็นอะไรอะ
นั่งหอบค่ะแต่ว่าลุกขึ้นมาใหม่ละ fresh
โอ้โหแล้วดูหน้าฝั่งตรงข้ามแต่ละตัวดิมีแต่ตัวเบิ่มๆคือลือนาทั้งนั้นน่ะ
ไอพวกนี้มันบ้าเล่นกล้ามกันหรือไงวะโอ้โหแต่ฉันเชื่อว่าทีมต้องการแทงหน้าหล่ออย่างฉันจะเข้าไปฟาดฟันแถมล้วงกองหลังให้ด้วยไม่สนว่าจะเป็นแทงหรืออะไร
เฮ้ยแล้วเพื่อนเราจะตามมาเมื่อไหร่ยืนอยู่ตรงนี้วันครึ่งละโว้ย
โอเคค่ะอย่างน้อยเก็บมาได้อีกหนึ่งแต่ว่าฉันขยับไม่ได้เลยอะ my god แล้วช็อตเนี่ยคือฮามากคือว่าอี carry ทีมตรงข้ามเนี่ยมันมั่นไงมันทำมาเป็นล่าฉันแล้วยืน warp อยู่ตรงนั้นด้วยนะแต่ฉันเมินนางไงเพราะว่าฉันจะมาเอาเพื่อนนางแล้วทีนี้เก็บไปได้แล้วใช่ไหมแล้วนางก็เข้ามาไล่ลำค่ะก็เก็บไปได้อีก2คือ
อันนี้แอบเล่นตลกก็ไม่บอกนะคะครีครี
แต่ว่าช็อตนี้ก็ฮาเหมือนกันเมื่อฉันเห็นยายฮิลด้าเนี่ยมันเลือด low ขีดหนึ่งแล้วใช่ไหมฉันก็เลยตัดสินใจเข้าไปเลยจ้าแต่ว่าลืมไปว่ามันอยู่ในพุ่มแล้วเลือดมันเด้งโอ้
แต่ว่าไม่เป็นไรเอาใหม่ตบมือหน่อยเพราะว่าเราเล่นแบบสบายใจ
จริงค่ะอลิซาเบธเข้าไปล้วงมันเลยนี่ไงนี่ไงมาเน่หลอดแล้วล่ะสิถึงกับต้องหันมามอบนะ <laughs> เฮ้ยมันวิ่งหนีไปแล้วมานี่มานี่
เกือบไปแล้วนะเกือบไปแล้ว
ว่าแต่ตัวอะไรผัดไม้ต่อมาเต็มไปหมดเลยอ่ะอุ้ยลำไยแล้วไอ้เรามันก็เป็นโรมเปลตีนด้วยไงมานี่มันก็ไม่ได้กลัวสักเท่าไหร่หรอกนะคะ <laughs> เอ้ยกลัวก็ได้ <laughs> วิ่งเข้าซอกตรงนี้จ้าบาย แน่นอนนะคะว่าเราก็ต้องโฟกัส carry มันก่อนสิ อุ๊ยไอตัวบ้านนี่มันมาอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้แล้วดูมันดิอะไรอะไรอะไรออกไปออกไปออกไปตัวมันเด้งเลือดบ้าเลยใช่ไหมลุมมันทีค่ะ ลาก่อนนะคะบิ๊กมัม
แต่ไม่ว่าเราจะทำเท่าไหร่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีวี่แวว
ได้ไปลืมตาอ้าปากอยู่ที่บ้าน
ฝั่งตรงข้ามบ้างเลย
ไม่เป็นไรหรอกนะอลิซาเบธเดี๋ยวเราจะแก้เกมเอง แต่ว่าอุ๊ยใครโดนคาป่าอยู่ตรงนั้นจ๊ะ <laughs> ไม่ทันสินะใช่ไหม
พี่อมรเราโดนปิดไฟใส่ก้อนแล้วจะเข้าหัวนอนแล้วเห็นเมียแก้ผ้าไปแล้ว
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวฉันจัดการให้ มานี่มานี่มานี่อลิซาเบธมามามาหาดักกันอยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะถ้ามันมาเนี่ยมันโดนแน่ <laughs> อุ๊ยแต่ว่าไอตัวที่มันมาเนี่ยไม่เอาตัวนี้ได้ไหม <laughs> โอ้ my god มันบล็อกเราอะ
มามามาเมื่อกี้คืออะไรอะมามามาหมูเด้งหมูเด้งเหรอ
โอเคค่ะถือว่าเรียกฟิก carry ไปแต่คราวหน้ามันไม่รอดแน่ <laughs> เล็งเลยจังหวะนี้แหละว้า เรียบร้อยจ้านางก้าวแกะหลาแบวมากมัง
และคือตรงนี้ตีนใครเป็นตีนใครบ้างเนี่ยโอ้ยไม่ได้ขยับเลยการจราจรติดขัดมากเวอร์
และอีช้างมันก็เป็นพวกชอบเล่นคนเดียวอยู่แล้วไงก็ไม่สนหรอกนะว่าใครจะตามมาหรือไม่ตามถ้าไม่ตามก็โอเคค่ะถอยก็ได้แล้วใหญ่บิ๊กมัมนี่ทำทรงจะมากงจะมากดใช่ไหมได้ค่ะเพื่อนฉันมาแล้วนางบิ๊กมัมอย่ามั่นนะคะอย่ามาทำเป็นเล่นเยอะ
Everything
เอาดีเรารู้ยังว่าใครทำชี
The way of the snake lies ahead.
โอ้จังหวะนี้ลูกพี่ล่อตีนได้สวยมาก
ก็บอกแล้วว่าอย่าให้ซินดี้จับโรมนะคะครีครีแต่ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลังจะเปิดหลอดอยู่และยูฮูเพื่อเรามาแล้วหรือยังและนางบิ๊กมัมนี่คือยังไงจะแล้วไหมบอกเลยว่ากันไม่ได้หรอกนะ <laughs> เอาแล้วฉันลาดได้ไงแถมได้มันมาด้วยอีกหนึ่งตัว
อาจจะดูเหมือนว่าเพื่อนเราเนี่ยจะเข้าไปที่บ้านฝั่งตรงข้ามกันแล้วล่ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันต้องมีโรมอย่างฉันเว้ยกล้าได้กล้าเสียครีครี
เฮ้ยถ้าฝีมือโรมันจะขนาดนี้งั้นเดี๋ยวต้องมาเล่นให้พี่ๆเพื่อนๆเขาดูบ่อยๆแล้วป่ะ
เย้และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบสบายใจ เป็นไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหมถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจกับซินดี้เพื่อนที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะในคลิปหน้าซินดี้จะมาเล่นฮีโร่ตัวไหนให้ดูอีกก็เตรียมติดตามรับชมกันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะลาไปก่อนนะบ๊ายบาย เกมหน้าถ้าเพื่อนๆอยากเห็นซินดี้เล่น roam ตัวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะไปละบ๊ายบาย